โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิม คอมเมนต์คุยกันได้ครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับ แน่นอนไฮไลท์เป็นแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่ 7 ในรอบลีกเฟส 3 คู่นะครับไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืน 45 โบโดกลิมจะเปิดบ้านเจอแมนซิตี้นะครับโบโดกลิมมีแค่ 3 คะแนนนะครับเกมล่าสุดบุกเสมอดอร์ทมุนด์มา 2-2 ครับโอเล่บลอมเบิร์กแยนเฮาส์คาสเปอร์ฮอกนะครับตัวหลักในขณะที่แมนซิตี้ 13 แต้ม เกมล่าสุดลงเล่นในลีกบุกไปแพ้แมนยูมา 0-2 เสียฟอร์มสุดๆนะครับแถมคืนวันนี้แบร์นาโดซินวาติดโทษแบนลงไม่ได้กองหลังเจ็บเยอะด้วยนะครับตัวหลักก็ทิจานี่ไรเดอร์น่าจะได้เล่นถ้วยนี้นะครับรยันแชกีโฟเดนเซเมนโยเออร์ลิงเบลฮาลันครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมแมนซิตี้บุกมาเป็นต่อพอสมควรนะครับพี่อยากดูแล้วโบโดกริมเนี่ยแม่โอกาสเข้ารอบน้อยมากนะครับต้องชนะเท่านั้นส่วนแมนซิตี้เนี่ยต้องพยายามชนะการันตี8อันดับแรกเพื่อไม่ต้องไปเพลย์ออฟนะครับวัดใจแมนซิตี้คืนฟอร์มครับพี่เอียดมองว่าเหนือชั้นกว่ากันเยอะน่าจะกลับมาระบายใส่โบโดกลิมครับซิตี้จะบุกชนะขาดถึง2ลูกได้เลยนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
คู่ต่อมาไปที่เวลาตี 3ตรงครับสปอร์ติ้งลิสบอนจากโปรตุเกสเปิดบ้านเจอปารีสแซงต์แชร์กแมงแชมป์เก่าจากฝรั่งเศสนะครับลิสบอนมี 10 แต้มเกมล่าสุดลงเล่นในลีกเปิดบ้านถล่มคาซาเพียมา 3-0 ครับตัวหลักก็ฮิเดมาสะโมริตะ3นรุกก็ตรินเกาเคนี่คาตาโมหลุยโซเลสนะครับเจอกับเปเชล่าสุดลงเล่นในลีกเปิดบ้านถล่มลิวมา 3-0 นะครับอาชับฮากิบี้ที่เพิ่งเล่นแอฟคอนคือเมื่ออาทิตย์น่าจะยังไม่พร้อมคืนนี้นะครับตัวหลักก็วิตินยาฟาเบียนลุยดูเอควาลัสเกเลียนะครับอุสมันเดมเบเล่ครับเจอล่าสุดคืออุ่นเครื่อง 2010 ตอนนั้นเปเชชนะ 4-2 ก่อนเกมเปเชบุกมาเป็นต่อแน่นะครับเปเชเนี่ยถ้าชนะน่าจะการันตี8อันดับแรกได้เลยครับส่วนลิสบอนต้องพยายามไปถึงอันดับ 8 หรือไม่ก็ไม่หลุดจาก 24 อันดับแรกนะครับพี่เหยียดมองว่าในเกมยุโรปเปเชจะตัวใหญ่ครับแชมป์เก่าด้วยแล้วก็ตัวหลักเริ่มกลับมานะครับวัดใจปารีสแซงต์แชร์กแมงจะบุกไปเบียดชนะเก็บ 3 แต้มครับ ปิดท้ายคู่หนึ่งไปดูทางด้านฮอสเปอร์เปิดบ้านเจอกับดอร์ทมุนด์นะครับทั้งสองทีมมี 11 แต้มเท่ากันแต่ว่าดอร์ทมุนด์ประตูได้เสียดีกว่าครับสเปอร์นี่เกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับเวสต์แฮมในลีกมา 1-2 แถมคืนวันนี้มิกกี้ฟันเดอร์เฟนติดโทษแบนอีกนะครับตัวเจ็บก็เยอะตัวหลักก็อีบิสซูมาชาวีซิโมนนะครับข้างหน้าก็มีทั้งโซลันกี้กับลองดาวโคโลมูนี่ครับเจอกับดอร์ทมุนด์เกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านเบียดซังเปาลีมา 3-2 ตัวอยู่กันแทบครบนะครับลูคัสเมชาโจบเบลลิงแฮมยูเลียนบลันคาริมาเดเยมี่ชิลูกูลาซี่นะครับเจอกันล่าสุดคือแชมเปี้ยนลีก 2019 ตอนนั้นเจอกันรอบ 16 ทีมเป็นสเปอร์ชนะไปกลับในบ้าน 3-0 เกมเยือน 1-0 เขี่ยดอร์ทมุนด์ตกรอบคู่นี้ก่อนเกมเขามองใกล้เคียงนะครับอย่างที่บอกไปสเปอร์เล่นในบ้านแต่ไม่ได้เปรียบเลยครับโดยสถานการณ์ของทีมด้วยฟอร์มด้วยความพร้อมพี่เจตยังชอบดอร์ทมุนด์ที่เกมสวนกลับคมกริบครับวัดใจดอร์ทมุนด์ปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็บุกชนะเลยครับสรุป 3 คู่แชมเปี้ยนลีกนะครับพี่เจตชอบไปที่แมนซิตี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงและโบรุสเซียดอร์ทมุนด์3ทีมเยือนเลยครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย